เริ่มมาก็ตายเลยแล้ววะเนี่ย ว่าแต่เพื่อนๆ นายเคยได้ยินเรื่องปฏิวัติสีแดงตอนนี้ไหม พวกมันก็คงเป็นแค่ข่าวลืออะ เพราะว่าพวกมันคงไม่ได้ยึดอะไรไปมากตอนนี้ เพราะที่นี่มันกรุงมอสโกนะเว้ย มันไม่กล้ามาที่นี่หรอก เชื่อสิ มันไม่กล้ามาหรอก ไปเลย เอ้ย ไอ้พวกขยะเปียกทุนนิยม เอ้ย ไอ้พวกขยะเปียกทุนนิยม ยกมือขึ้นก่อนที่พวกเราจะยิง พวกเราคือกลุ่มต่อต้านปฏิวัติสีแดง พวกนายจงยอมต่อเจตจำนง และให้พวกเราเข้ายึดกรุงมอสโกเป็นกรุงสุดท้าย ก่อนที่เราจะตั้งชื่อปฏิวัติใหม่แห่งประเทศรัสเซียนี้ แต่ถ้าแกยอมดีๆ จะไม่มีใครได้สูญเสีย ไอ้ชั่วข้ายอมแล้วว่ะ ก็ที่นี่มันแผ่นดินกู ไอ้ก็ต่อสู้กันเหรอ แต่อย่าลืมนะปืนข้าทันสมัย ขอให้แกยิงสักกี่นัด ปืนนี้มันก็ไม่พัง แถมมันยังมีโอกาสการลดแรงกระแทกอีกด้วย ปิ้ว ฉันไม่ผิดนะ ฉันบอกให้นายยอมแพ้ตั้งแต่แรกเอง นายจำไม่ได้เหรอ โอ้ย รถเขย่าอีกแล้ว มันก็คงมาแค่หนึ่ง ก็คงมาแค่สอง โอ้ย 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 ลงผิดท่า โอ้ย โอ้ย ลงผิดท่า โอ้ย โอ้ย มาแล้วครับ ไป คนหนึ่งลงไป ลงไป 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 เอ้ย เอ้ย เอากูออกไป เอากูออกไป บ้า เอากูออกไป เอากูออกไป โอ้ย เอากูออกไป โอ้ กูเด้งออกมาแล้ว ก็กูจะได้เป็นอิสรภาพ เอาปืนมานี่ เดี๋ยวกูไปเคลียร์กับไอ้คนหน้ารถก่อน ถอย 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 โอ้ย โอ้โห กลุ่มปฏิวัติสีแดงทำไมมันเละตุ้มเป๊ะจังวะ มาแล้วครับผม กำลังเสริมกันมากันเยอะ แต่ก็ไม่สู้ปืนอันแสนทันสมัยของพวกเราหรอก เปี้ยว เพราะปืนนายมันไม่มีอัตราการเล็งโดนไง ไอ้โง่ เดี๋ยวนะ แกบอกว่าปืนมันทำงานตอนนี้ได้เหรอ โอเค ดีนะที่ไม่มีกระสุน อีกคนหนึ่งจะยอมต่อเจตจำนงไหม ถ้าฉันไม่ยอม แกจะฆ่าฉันเหรอ ถูกต้อง ก่อนที่ฉันจะเข้ายึดมอสโก ก็มาดิ งั้นก็มาปฏิวัติกันว่าใครจะชนะดอกเดียว ยิง กูหลบได้ นายพลาดแล้วเบน นายพลาดแล้ว ต่อไปก็มอสโกในเมืองหลวงที่มีทหารเยอะกว่าตรงนี้ ก็นี่ก็เป็นแค่เส้นทางเข้าเฉยๆ โอ้ เราจะไปเอามอสโก เย้ ยิปปี้ ไปเอากันเลย อุ้ย นั่นมันรถถังใครวะน่ะ น่าจะเป็นรถถังที่รัฐบาลซื้อให้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเมืองหลวงแล้วนะเว้ย แต่ใครอยากชนะทำตรงนี้ได้นะ ได้รัสเซียไปเลยนะเว้ย ยังไงอ่ะ อาจจะเป็นรถขนมันก็ได้ เพราะว่ามันไม่มีคนกล้ามาเฮืออื่นหรอก ไปเลย ทัพสีแดงบุก โอ้ย รถซิ่ง โอ้ย โอ้ย รถซิ่ง โอ้ย โอ้ย รถซิ่ง บีก โอ้ย ตีน ตีนกู ตีน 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 ตีนกู ถอย เฮ้ย ไอ้พวกทหารเมืองหลวง พวกเราคือกลุ่มปฏิวัติสีแดง จงยอมให้พวกเราเข้าไปประเทศเพื่อเอาและปกครองอำนาจนี้ก่อนที่พวกเราจะนำรถถังคันนี้ยิงพวกนาย เพราะว่าตอนนี้อำนาจตกไปที่พวกเราเรียบร้อยแล้ว ไอ้ปืนที่ฉันขอนะ ฉันยังไม่ให้ โอ้ย มือก็หัก โอ้ย มือก็หัก โอ้ย โถ่ชีวิต โอ้ย โอ้ย รถนี่มันก็สั่นไม่หยุดเลย โอ้ย รถคันนี้มันจะสั่นไปไหน นั่งรถธรรมดาก็ว่าสั่นแล้ว นั่งรถคันนี้แม่งโคตรสั่นของสั่นสั่นเลยเนี่ย โอ้ย ลงมาแล้ว โทษที ปืนมันหนัก มึงก็ไปได้แล้ว ปฏิวัติสีแดง อย่าบอกเราคือกลุ่มปฏิวัติสีแดง ถ้ายังไม่ให้เราเข้าประเทศ ก็เตรียมบอกลาลูกเมียกันได้เลย อุ้ย กำลังพลมาน้อยเดียวแค่เนี้ย พวกฉันจัดการง่ายๆ แต่อย่าลืมปืนพวกเรานะ ทั้งทันสมัย ได้มาจากสหรัฐ แล้วก็ได้มาจากนายพลหลายประเทศ อ๋อ แล้วก็ปืนล่าสุดที่ฉันอยากอวด AK-49 ที่ปืนนี้อะ ฉันมีผู้นำทัพสีแดงคนหนึ่งประดิษฐ์มันขึ้นมา แล้วแรงดีดมันเนี่ยสุดยอดของสุดยอดพระเจ้าเลย ยิงหัวศัตรูครั้งหนึ่งไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เดี้ยง เพราะปืนนี้มีแรงดีดมหาศาล ทำให้ศัตรูตายขิดในทันที ส่วนปืนนี้ที่ฉันได้มาจากสหรัฐเป็นแนวปืน เป็นปืนกลคล้ายๆ กับปืนกอซ่า แต่ปืนนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าปืนทำให้แรงดีดเหมือนกับ AK ไม่มีผิด โอ้ พวกมันมีทั้งรถถัง พวกเรามีแค่กำลังพลทหาร ปืนพวกมันก็ทันสมัย เอาไงดีครับ ก็สู้สิวะ เฮ้ย ถ้านายยังไม่ไปที่อื่นนะ ฉันจะฆ่านายทิ้ง นายยอมมะ ตายไปซะไอ้สัตว์ เอื้อ เอื้อ อ้า เฮ้ย คำสั่งสังหารหมู่เลย อ้า ยิง What the fuck โว้ย หนีดีกว่า ยิง โอ้ ยิง ทุกคนหมอบเร็ว โอ้ กูหมอบได้อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่หมอบไม่รู้ โอ้ย ปืนพวกเรายิ่งหนักอยู่ หมอบง่ายเลย แต่ปืนกูเนี่ยไม่หนักเลย หมอบยังไงก็ไม่ได้ รถถังยิง โอ้ ตีน ตีนฉัน โอ้ สวนกลับหนึ่งดอกได้ไหม ขอยิงนะ โอ้ แขนหัก โอ้ย ไม่ ไม่ แขนหักกู แต่ก็ยังพอยิงได้อยู่ อ้าย มันเจาะทะลุรถถัง โอ้ เหลือเพียงฉันคนเดียว เพราะฉะนั้นแกก็ต้องตายซะ แล้วก็ได้เวลาประเทศพวกเรา เปลี่ยนระบบการปกครองไอ้น้อง ฉลองชัยชนะหน่อยเพื่อน อูเล่ อูเล่ อีกคนนึงฉลองไม่ได้ละมั้ง แต่กูฉลองได้ อูเล่ อูเล่เหมือนกัน อูเล่ อูเล่เหมือนกันเว้ย อูเล่ อูเล่ของมึงก็อย่าอูเล่ เพราะว่ารถมันจะมาทับกู โทษที โอ้โห เดี๋ยวฉันโชว์เทพเลย เนี่ย ยี่ยิงยี่แบบซื้อไม่ได้ จะจิตตรงไหน นานๆ แล้วก็ยึดได้แล้วอะ ระบบการปกครองครั้งเนี้ยไม่ต้องห่วงว่าพวกเราจะแพ้หรือไม่ชนะ เพราะตอนเนี้ยเรายึดแม่งหมดทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ประเทศรอบข้างเราก็เคยตระเวนยึดหมดแล้ว เหลือแค่ประเทศเดียวอะที่ฉันยังเป็นห่วงอยู่ว่าเราควรไปยึดดีไหม โอ้ อะ เดี๋ยว รถถังคว่ำบอก โทษทีนะเพื่อน ตอนนี้ฉันอาจจะบาดเจ็บนิดนึง ก็ไม่ใช่ว่ารถถังไม่ไหว กูเลย แต่มึงเพิ่งจะชนเพื่อนเราไป เฮ้ย อย่างน้อยพวกเราก็ยึดได้แล้วเนาะ โอ้โห ห่วงกูหน่อยดิ